สวัสดีครับพบกับช่องเกษตรกล้าพาลุย สวัสดีไหมครับ
สวัสดีแล้ว
สวัสดีแล้วใช่ไหมครับโอเค พบกับช่องเกษตรกล้าพาลุยวันนี้ผมจะพามาชำ กิ่ง ฟ้าทะลายโจรซึ่งตอนนี้กำลังขาดตลาดเป็นอย่างมาก เมื่อสัปดาห์ก่อนๆเราก็ได้เอาไปแจกกันมาใช่ไหม แต่ก็ไม่เยอะ แล้วก็ วัดเมื่อวานนี้ก็ได้ไปแจกในหมู่บ้าน อะไรนะแม่
นนทารา
นนทารา หมู่บ้านนนทารา ก็ยังไม่เพียงพอนะเมื่อวานเอาไปก็หลายต้นอยู่ก็เป็น10อ่ะคือ จะไปเป็นร้อยก็ไม่ได้นะไม่ทันอ่ะ ทีนี้ฟ้าทะลายโจรสรรพคุณยังไงคงน่าจะทราบกันแล้วสิ่งที่ยังไม่มีใครรู้ก็คือว่าจะชำยังไงให้มันออกรากไวๆดีกว่า เทคนิคง่ายๆนะครับเวลาชำฟ้าทะลายโจรนะครับให้เลือกกิ่ง ประมาณกิ่งยอดอย่างนี้ ไม่อ่อนหรือแก่เกินไป นะ ประมาณนี้นะครับเนี่ย ประมาณนี้ก็ได้นะ วิธีการดูคือ ดูว่าเนี่ยใบยังมีความอ่อนอยู่ เขียวเขียวแบบนี้จริงๆก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าเขียวอ่อนกว่านี้จะดีเขียวอมเหลืองก็จะดีเป็นใบอ่อนๆนะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็อย่างนี้เลย รูดออกนะครับ รูดใบล่างออกเลย นะ ไม่ต้องเสียดาย นี่ อย่างนี้ แล้วก็ ปักชำลงไปเลย ปักให้ลึก2ข้อเลยนะครับจริงๆแค่นี้ก็พอแต่กันต้นโยกแล้วก็เขาจะออกรากได้เยอะขึ้น ปักแบบนี้เลย นี่ถ้าปักแรงจะหัก ทากอย่างนี้ปุ๊บ ทากแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไม่เป็นไร ตัดออก อันเนี้ยไม่ตายแล้วก็รูดออกอีก เนี่ยอย่างเงี้ยดี อย่างเงี้ยจะดีแล้วใบข้างก็ปล่อยไว้ ก็ได้ นะ ใบแบบนี้ยิ่งดีนะฮะเนี่ย เดี๋ยว ผมจะเดินไปตรงนี้เดี๋ยวเอาที่อ่อนกำลังดีให้ดู แป๊บเดียว เนี่ย จะเป็นใบแบบประมาณนี้จะออกเหลืองวันนี้ก็ได้ นะจะออกเหลืองวันนี้ก็ได้อย่างเงี้ยถือว่าได้ผลดี นะครับเสร็จแล้วเนี่ย เราปักลงไปเลย ดินที่ใช้ ก็ดิน1ส่วน กับมะพร้าวถ้ามี1ส่วน แกลบไม่ต้อง นะครับมูลสัตว์ไม่ต้อง ก็ดิน1ส่วนกับมะพร้าว1ส่วนถ้ามีขี้เถ้าก็ขี้เถ้าด้วย1ส่วน เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ วางไว้ในที่ร่มลำไร นะ เอาน้ำลดอันนี้มันน้ำ ผมเลี้ยงปลาดุกในกระมังไว้ ก็เอาน้ำปลาดุกได้ ไม่เป็นไรนะไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันจะมีน้ำขี้ปลาเป็นปุ๋ยเป็นอะไรแล้วต้นจะเน่าจะเสีย ไม่เป็นไรนะครับ อันเนี้ยเนี่ยเราก็ลดแล้วเดี๋ยวรอให้เขา น้ำเขาค่อยๆซึมออก น้ำค่อยซึมออกก่อนแล้วเดี๋ยวเราดู อาจจะต้องลดอย่างเนี้ย2เที่ยวถ้าเป็นถุงชำแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระถางเนี่ยพอเสร็จแล้วเนี่ย เวลาผมทำผมจะทำอย่างนี้เลยถ้าเป็นกระถางนะ ผมจะวางนี้เลย แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่ง น้ำก็จะดูดขึ้นมาพอเสร็จแล้วผมก็จะยกออก นะ ทำไมถึงให้ใช้กิ่งอ่อนๆอย่างนี้ทำไมไม่เอาแบบนี้ เนี่ยแบบเนี้ยเป็นกิ่งแข็งกิ่งเมนน่ะกิ่งกระโดงอย่างเงี้ยน่าจะดีนะกิ่งหลักไม่ใช่กิ่งกระโดงพูดกิ่งหลักเลยเนี่ย น่าจะดีใช่ไหมแต่ว่าหลังจากที่เราทดสอบแล้วอะ เดี๋ยวดูว่าเป็นไงอันนี้เดี๋ยวผมลดน้ำอีกทีนึงน่าจะต้อง2ที อันนี้มะม่วงหิมพานต์ลดด้วย นี่ อ่ะ อันนี้เปรียบเทียบ อันนี้เป็นกิ่งแก่ กิ่งแก่ สังเกตว่าเนี่ย เราปักไว้เนี่ยประมาณ สัปดาห์กว่าๆแล้วล่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยกิ่งอ่อน กิ่งแก่ในเหี่ยวนี่ฟื้นแล้วนะครับวันแรกๆเหี่ยวมากกว่านี้นี่เดี๋ยวผมให้เห็นเลยเนี่ยเหี่ยว สังเกตใบเขาจะใหญ่มาก ใบเบิ่มเลยเราคิดว่ากิ่งกระโดไอ้กิ่งหลักเนี่ยจะดี นะ แล้วเราก็ไม่ได้ลูดใบอะไรออกเยอะข้างๆก็ยังอยู่เหมือนเดิม เนี่ย ใบเบิ่มเลย คือกะว่างามแน่นอน กลับกลายเป็นว่าไอ้นี่กิ่งนี้ โตทันแล้ว ผ่านกันไปเนี่ยดูความใหญ่ของกิ่งจะถ้าสังเกตเห็นกิ่งไหมเดี๋ยวผมเด็ดข้างๆฮะ เด็ดออก อ่ะไม่เป็นไรนี้เด็ดออก อ่ะ นี่ อันนี้เด็ดออกก็ได้เขาจะได้ฟื้นคือจริงๆอะ เหี่ยววันนี้นะเมื่อวานวันนี้ฟื้นแล้ว ทีแรกว่าจะถ่ายเมื่อวานแล้วไม่ได้ถ่ายแต่อย่างเงี้ยจะเห็นชัดอ่ะ อย่างเงี้ยจะเห็นชัดว่าดูสิต้นซ้ายมือของผมเนี่ยนะอาจจะเป็น ก็ซ้ายมือของท่านละมั้งขวามือของท่านนะดูเนี่ยกิ่งเนี้ยจะใหญ่กว่ากิ่งนี้แต่สุดท้ายแล้วเนี้ยโตทันตอนแรกผมใช้กิ่งเล็กๆเองกิ่งไม่ได้ใหญ่มากเดี๋ยวเทียบให้ดูเดี๋ยวตัดกันนี้อีกรอบหนึ่งไว้ให้เทียบว่าตอนที่เอามาทีแรกเป็นไง นี่ครับ ไซส์นี้เลย ไซส์นี้เลย ถ้าสังเกตเนี่ยจะเล็กกว่าที่เขาโตขึ้นมาอีกใช่ไหมเล็กสุดอะ แล้วเขาก็โตจะทันอันนี้ละผ่านไป1 สัปดาห์ แต่เนี้ยไม่ยากก็คือถ้าจะแก้ไขเนี่ยผมไม่เด็ดใบไม่อะไรเพราะว่าต้องการให้เขาเห็นว่ามันเป็นยังไง ก็เลยไม่ได้เด็ดแต่ว่าเนี่ยวิธีแก้ก็คือง่ายๆถ้าใครปักชำไปแล้วแล้วเหี่ยวอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ตัด เดี๋ยวเขาก็จะแตกชุดใหม่ขึ้น แล้วมาดูว่ารากออกจริงไหม ตรงนี้พอดีผมชำพริกไว้ด้วยผมเพาะเม็ดพริกไว้ด้วยตอนแรกลืมพอปักไปแล้ว 2-3 วันพริกขึ้น เนี่ยมาดูว่ามีรากจริงไหม เริ่มมีอย่าง เดี๋ยวต้องค่อยๆถอนแล้ว ทำดินแตกเลยเนี่ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่ให้ดูเลยนี่มีรากแล้วนะ มีรากแล้ว นี่ไม่ได้เน่านะฮะนี่มีรากแล้วเขามีรากของเขาแล้ว นี่ผมชำไว้เนี่ย เอากิ่งแก่ไง เนี่ย ก็จะช้า รอดไหมก็รอดถ้าท่านใดมีถุงดินเก่าๆที่ใช้แล้วแล้วแบบ เพาะอะไรไว้ไม่ขึ้นก็วิธีการก็ไม่ต้องอะไรยุ่งยากก็ขยำนวด นวด นวดเสร็จปุ๊บ ใช้ไม้นะแต่ว่าผมเอาเร็วก็เอานิ้วดันไปแล้วก็ ใส่ ตรงนี้ นี่จะโยกสังเกตเพราะว่าผมไม่กล้ากดลงไปแรงเขามีรากแล้วเดี๋ยวผมจะใช้น้ำลดช่วยให้เขากลับสู่สภาพเดิม มีรากออกมาแล้วอาทิตย์กว่าๆมีรากแค่เนี้ย ส่วนในอีกอันนึงนะบานละเขาดูจาก การเจริญเติบโต เนี่ยแล้วก็ เอาไว้อย่างนี้ อันนี้มาดูว่าชำยากไม่ยากเอามาดูเด็กๆเด็กๆเด็กๆมานี่นิดนึง อันนี้เดี๋ยวเราก็ชำต่อเลยนะ มีไหมเอาฝากไว้กับต้นนี้ฝากไว้กับไอ้อันที่เหี่ยวเลยแล้วกัน อ่ะ เด็กๆอันหยิบอันที่ชำไม่มีรากของเรามาสิที่ไม่ค่อยได้รดน้ำนะ
อันนี้
อันนี้ฮะมา สังเกตว่าเหี่ยวเลยเพราะว่าเนี่ยดินเขาแห้งนี่ให้เขาหัดชำเองใช่ไหม
ใช่
ชำมากี่วันแล้ว
ไม่รู้อ่ะ อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เลยไป3-4 วันแล้ว
อาทิตย์หนึ่งก็เลยไป 3-4 วันแล้วเป็น10 วันแล้วดิ มันยังไงกันแน่หรือว่าเลยไป 3-4 วัน
เลยไป3-4 วันและอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เลยไปอีก3-4 วัน
อาทิตย์หนึ่งไปกี่วัน
7 วัน
7 วันแล้วเลยไปกี่วัน
3-4 วัน
7 บวก 3เป็นเท่าไหร่
4 บวก 3 เป็น 10
10 วัน ประมาณ10 วันก็ให้เขาทำนะ เนี่ยเอาบางกล้องนะเนี่ย เขาทำ แต่
หือ
ผมจำได้ว่าน่าจะประมาณสัก สัก
อย่าง
สัปดาห์ที่แล้วอ่ะน่าจะประมาณ ก็เกือบ10 วันเหมือนกันนะก็เหี่ยวแต่นี่เขาทำเอง ผมก็บอกเขาเทคนิคเขาว่าให้ไปเอากิ่งปลายๆมาปัก พอถอนนะ
โอเค
ได้ไหม
ได้
พอถอนนะ จะให้ เนี่ย อันนี้พอเราไม่ลดน้ำเนี่ย
นี่ลากเลย
รากยังไม่มานะ แต่ไม่เน่า เนี่ย ไม่เน่าเขาไม่ได้ลดน้ำ เขาลดบ้างไม่ลดบ้างบางทีเขาลืมมีเรียนออนไลน์ อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็ปักคืนนะเดี๋ยวเขาก็ทำเขาเอง เราก็มีไปแจกให้เขา ด้วยอะไรด้วย นะ เนี่ยเด็กยังทำได้เลย ต้นเป็นๆก็มีนะ เอ้า ไหนเอาต้นที่เป็นๆของเรามาซิที่ ที่มีรากแล้วที่ชำไว้แล้วอ่ะ ไหนเอามาดูดิเป็นยังไง เดี๋ยวหยุดกล้องไว้แป๊บนึงนะครับเครื่องรอ อ่ะได้แล้วไหนเอามาดูซิ ไหนเอามาดู นี่ฮะ นี่ของเด็กๆเขา นี่อันนี้รากลอยเนี่ยเด็กๆทำก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหมเขาก็ไม่ได้เติมดินเติมอะไรเพิ่มเดี๋ยวนี้เดี๋ยวใส่ดินเพิ่ม รากลอยนะเดี๋ยวมันแย่อ่ะดูอันนี้ อันนี้รากติดแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวช้ำใหม่นะเดี๋ยวให้เราดูก่อน เนี่ย
จะไปปั
รากเต็มเลย นะ
กไว้เกิน 2 อาทิตย์
โอเค อ่ะอันนี้เดี๋ยวไปทำใหม่โอเคก็ฝากไว้เท่านี้ครับแล้วก็ไปลองทำกันดูไม่มีอะไรมากหรอกก็มีดินหนึ่งขี้เถ้าหนึ่งกาบมะพร้าวสับหนึ่งคลุกเข้ากันแล้วก็ปักเลย
จะทำ เต็ม
น้ำก็ถ้ามีน้ำเลี้ยงปลาอะไรก็ใส่เลย ก็ฝากไว้นะครับง่ายๆ เนี่ยเพราะเดี๋ยวเราก็จะไป จริงๆมีทำไว้ขายด้วยแล้วแต่เนี้ยก็มีทำไว้แจกด้วยช่วงนี้ก็จะเป็นแจกซะมากกว่าช่วยกันโอเค เอาไปเก็บ ให้เรียบร้อยแล้วรดน้ำด้วยนะชุดนี้เนี่ยรากยังไม่ออกเลย โอเค
ดี
แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับเกษตรกล้า พาลุยนะครับผมปอปรุงดินแล้วก็ เด็กๆขอลาไปแล้ววันนี้แล้วพบกันใหม่ ในครั้งต่อไปมีคลิปดีๆมานำเสนออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ข้างล่างเพราะว่าทำไอ้ที่เป็นบล็อกๆกับเขายังไม่เป็น ก็ฝากติดตามด้วยถ้าเห็นว่ามันดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ